คลิปนี้เราจะมาต่อกันนะในเรื่องไอเดียการสร้างรายได้ด้วย Canva กันนะคะ ในรูปแบบของ Passive Income สวัสดีค่ะกลับมาพบกับครูน้ำ ดีไซน์มี นะ เรียนรู้งานออกแบบกันในแบบ Design for Non-Designer นะคะ แน่นอนว่าในคลิปนี้นะคะ เราจะมาต่อกันนะในเรื่องของไอเดียการสร้างรายได้ด้วย Canva กันนะคะ ในรูปแบบของ Passive Income นะ อย่างที่คุณน้ำบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ในส่วนของไอเดียการสร้างรายได้ด้วย Canva เนี่ยจะมีทั้งในรูปแบบของ Active Income นะคะ แล้วก็ Passive Income นะ ซึ่งในส่วนของ passive income นะคะ หมายถึงการที่เราเนี่ยสร้างงานดีไซน์นะคะ ขึ้นมาครั้งเดียวเนี่ย แต่ว่างานดีไซน์ของเราเนี่ยยังสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเรานะคะ ได้อย่างต่อเนื่องนะ แม้วันที่เราเนี่ยไม่ได้ทำงานนะคะ โดยใช้ Canva เนี่ยแหละนะคะ เป็นสื่อกลางที่จะช่วยเราสร้างรายได้ได้นะคะ ไอเดียจะมีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันค่ะ ไอเดียที่หนึ่งในการสร้างรายได้ passive income จาก Canva นะคะ นั่นก็คือการสมัครเป็น contributor หรือว่า creator ของทาง Canva โดยตรงเลยนะคะ อันนี้คือเรียกได้ว่าเป็นผู้ขาย element หรือว่าองค์ประกอบหรือ template ให้กับทาง Canva ซึ่งใครสนใจในส่วนนี้นะคะ คุณน้ำแนะนำว่าให้ search เข้ามาที่ Canva Creator โดยตรงเลยนะคะ จะเข้ามาที่หน้าจอนี้นะ ก็จะเป็นการสร้างรายได้แบบ passive income นะคะ กับ Canva โดยตรงเลยนะ ซึ่งในขณะที่คุณน้ำทำคลิปเนี่ยในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะ เขาเพิ่งมีการอัปเดตนะในเรื่องของการรับสมัครในส่วนของ Creator นะคะ แล้วก็เปลี่ยนชื่อเรียกนะ คือตอนที่คุณน้ำเคยสมัครเนี่ยนะคะ การขายองค์ประกอบใน Canva เนี่ยเขาจะเรียกว่า Contributor เนาะ แล้วก็สำหรับคนที่ขาย Template เนี่ยเขาจะเรียกว่า Creator นะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาจะเรียกทั้งหมดนะคะว่า Creator นะ โดยแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มหลักๆ อันนี้คุณน้ำก็เพิ่งเห็นเช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนแรกนะคะก็จะเป็น Template Creator ก็สำหรับคนที่อยากออกแบบ Template ต่างๆนะคะ ให้กับทาง Canva อันนี้ต้องมีการรวบรวมงานเป็น Portfolio นะคะสำหรับเตรียมยื่นแล้วก็ให้ทาง Canva เนี่ยพิจารณาด้วยนะคะส่วนที่สองนะคะก็คือ Element Creator นะคะสำหรับคนที่ออกแบบองค์ประกอบต่างๆนะ รวมไปถึงรูปภาพนะคะ หรือว่ากราฟิกต่างๆที่เป็นแบบไฟล์ พี เอ็น จี เอส วี จี ต่างๆนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะเขาปิดรับสมัครไปอย่างไม่มีกำหนดนะ ตั้งแต่ต้นปีนะคะ เนื่องจากว่ามีคนที่ส่งผลงานมาค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวรอดูนะคะเร็วๆนี้ว่า Canva จะเปิดรับสมัครอีกเมื่อไหร่เนาะ ในส่วนที่สามนะคะ ก็สำหรับครูอาจารย์นะที่อยากจะมาจอยเป็น Canva Creator นะคะ ก็สามารถที่จะร่วมเข้ามาผลิตเอ่อ resource นะคะ หรือว่าสื่อที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนได้นะคะ part นี้ก็น่าจะเหมาะกับครูอาจารย์ที่อยากสร้างรายได้เสริมเช่นเดียวกันนะ ในส่วนของการสมัครนะคะ แน่นอนว่าคลิกที่ปุ่มลงทะเบียนนะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ รายละเอียดด้านบนจะระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ว่าสำหรับ Element Creator เนี่ยเขาได้มีการระงับการสมัครไว้ก่อนนะ แต่ว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ ลงทะเบียนไว้ได้ก่อนนะ เผื่อเขามีการเปิดรับสมัครหรือว่าอัปเดตอะไรเงี้ย เราจะได้ทราบข่าวก่อนนะคะ ก็กรอกรายละเอียดแล้วก็สามารถที่จะลงทะเบียนเข้าไปได้เลยนะ แนะนำว่าถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ให้เข้ามาชมรายละเอียดที่ตรงนี้ได้ก่อนเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเข้าไปดูนะคะ ผลงานของ Creator นะต่างๆได้นะคะ ว่าเขามีการสร้างผลงานแนวไหนเงี้ยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ลองทำ portfolio นะคะ เตรียมสำหรับการนำเสนอ Canva ได้ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยหรือคำถามนะคะ คุณน้ำแนะนำว่าให้สอบถามมาที่ทาง Canva โดยตรงนะคะ อันนี้จะให้ข้อมูลได้ค่อนข้างดีกว่าเลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะสร้างรายได้ให้กับเราในแบบ passive income อย่างหนึ่งก็ถือได้ว่า Canva เองก็มีการเติบโตนะอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถที่จะเข้ามาดูในส่วนของ Canva Creator ได้นะคะแต่ว่าเมื่อเร็วๆเนี่ยนะคะคุณน้ำมีโอกาสได้พูดคุยกับทาง Canva Creator Community Manager Thailand ด้วยนะคะซึ่งคุณน้ำก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่ามีทีมงานที่เป็น Canva Creator Community ของไทยเนี่ยนะคะทำงานอยู่ใน Canva ด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าอาจจะเชิญนะคะในส่วนของ Manager เนี่ยนะคะมาพูดคุยในเรื่องของการสมัครนะหรือว่ากฎเกณฑ์หรือแนวทางในการสมัคร Creator เพื่อสร้างรายได้นะสำหรับคนไทยนะคุณน้ำก็เลยแพลนไว้ว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีเนี่ยนะคะจะได้ทำคลิปเพื่อเชิญทาง Manager นะมาให้ความรู้นะในการสร้างรายได้จาก Canva เพิ่มเติมด้วยนะคะนี่ก็ไว้ติดตามกันนะใน DesignMeee หรือว่า แอดไลน์ แอท designmeee ไว้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวคุณน้ำจะแจ้งอีกทีนึงนะ ข้อที่สองนะคะ อันนี้สำหรับคนที่แบบอยากทำเป็นในรูปแบบของสายวิดีโอหรือว่ายูทูบเบอร์นะคะ แบบไม่เห็นหน้านะ เราจะเห็นได้ว่าใน Canva เองเนี่ยมันจะมี source file ประเภทงานวิดีโอหรือว่ารูปภาพอยู่เยอะแยะเลยนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือการหาไอเดียนะในการที่เราจะนำรูปภาพหรือว่าคลิปวิดีโอต่างๆเนี่ยมาร้อยเรียงนะคะ เป็นเรื่องราวหรือว่าให้ความรู้เกร็ดความรู้ต่างๆหรือแก้ปัญหาอะไรบางอย่างให้กับคนนะคะ ให้เราจำไว้อย่างหนึ่งเลยนะคะ เวลาที่จะทำสื่อพวกวิดีโออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ สิ่งสำคัญเราต้องโฟกัสไปที่คนดูของเรานะคะ ว่าเป็นใครนะ แล้วก็เราจะไปช่วยทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้นได้นะในช่องทางไหนบ้างนะคะ หรือว่าเข้าไปช่วยแก้ไขปัญหาอะไรบ้างนะ อันนี้ถ้าเกิดใครยังไม่ได้มีไอเดียอะไรเนี่ยคุณน้ำแนะนำว่าให้ลองเข้าไปค้นหานะคะใน YouTube หรือว่าใน Google Trend อย่างเงี้ยนะคะก็ได้ อย่างเช่นสมมุติว่าคุณน้ำอยากจะทำคลิปในแนวให้พลังใจกับคนนะในยามเช้านะในการที่จะปลุกพลังไอเดียนะคะ หรือว่าสมาธิก่อนการเริ่มงานอย่างเงี้ยนะคุณน้ำก็ไปหาข้อมูลนะแล้วก็นำคลิปวิดีโอต่างๆนะคะ มาร้อยเรียงอาจจะผ่านการบรรยายหรือว่าผ่านดนตรี music ประกอบนะคะ ซึ่ง resource ต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็มีอยู่ใน Canva นะ แล้วก็ตามเงื่อนไขของ Canva เนี่ยเราสามารถที่จะนำซอสต่างๆเนี่ยมาใช้ในการตัดต่อใน Canva นะคะ แล้วก็นำไปโพสต์นะคะ ในช่องทางโซเชียลมีเดียได้ ไอเดียที่สามนะคะ นั่นคือการออกแบบหรือว่าทำ source file ประเภท พี เอ็น จี หรือว่า เอส วี จี นะ ในการที่จะแบบขายงานนะไปในแหล่งอื่นๆนะ อย่างที่คุณน้ำบอกไปนะคะ ในส่วนของ Element Creator ของ Canva เนี่ยนะเขายังไม่ได้เปิดรับสมัครเพิ่มเติมในตอนนี้นะ แต่เราสามารถที่จะสร้างงานประเภท พี เอ็น จี เอส วี จี หรือว่า Source File ต่างๆเนี่ยนะคะไปขายได้ในช่องทางอื่นๆนะคะ ซึ่งในออนไลน์มีอยู่เยอะมากเลยนะ แต่ว่าในคลิปเนี่ยคุณน้ำแนะนำไว้ให้สองเว็บไซต์นะคะ นั่นคือเว็บ Vecteezy นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Adobe นะ ซึ่งในส่วนของ Adobe เองเนี่ยคุณน้ำเพิ่งทดลองนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วเองนะ ที่เขาเปิดรับสมัครนะคะ ให้โพสต์ไฟล์ประเภท พี เอ็น จี นะ และแน่นอนว่าก็ยังมีไฟล์อีกหลายประเภทนะคะ ในโลกของการขายซอสไฟล์กราฟิกเนี่ย มันมีอยู่เยอะมากนะ <laughs> เยอะมากจริงๆนะ แต่ว่าในอันนี้เดี๋ยวคุณน้ำจะลอง scope มาให้ในส่วนของ พี เอ็น จี นะ ที่ทาง Adobe Stock เนี่ยเขาเพิ่งเปิดรับสมัครไปนะ กลุ่มไฟล์ พี เอ็น จี แน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นไฟล์ที่ไม่มีฉากหลังนะ แล้วก็เขาจะมีกำหนดนะคะว่าจะต้องใช้ไซส์เท่าไหร่ อันนี้ให้เราเนี่ยเข้ามาดูในเว็บต่างๆได้เลยนะคะ แล้วคุณน้ำก็ลอง test นะคะ จากการทำงานง่ายๆเนี่ยแหละนะคะในส่วนนี้เรียกได้ว่าคุณน้ำนำความลับเนี่ยนะมาเปิดเผยเลยนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยคุณน้ำทดลองเมื่อเดือนที่แล้วนะ หลังจากที่เห็นทาง Adobe เนี่ยเปิดรับสมัครนะคะ ในส่วนของไฟล์ พี เอ็น จี เนี่ยคุณน้ำได้ส่งไฟล์ พี เอ็น จี ในแบบง่ายๆนะ จริงๆแล้วก็คือทดลองนั่นแหละนะคะ อยากสร้างผลลัพธ์ให้กับทุกๆคนได้เห็นว่าการสร้าง source file ในแบบง่ายๆ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้เช่นเดียวกันนะอันเนี้ยนะคะเป็นงานที่คุณน้ำส่งเข้าไปในช่วงเดือนสิงหานะ แล้วหลังจากนั้นน่าจะประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มนะทยอยมียอดโหลดเข้ามาแล้ว ทุกคนจะเห็นได้ว่ามันเป็นซอสไฟล์เนี่ยแบบง่ายๆมากๆเลยเนาะ ซึ่งจะถามว่างานต่างๆเหล่านี้สามารถสร้างใน Canva ได้ไหม แน่นอนว่าเราสามารถสร้างได้นะคะ จาก Line and Shape นะ หรือเส้นหรือว่ารูปร่างนะคะ ที่เป็นพื้นฐานของทาง Canva แต่เราไม่สามารถนำ Element หรือองค์ประกอบสำเร็จรูปมาใช้ในการดัดแปลงเพื่อสร้างงานขายได้นะคะ นี้ผิดลิขสิทธิ์นะ เราต้องสร้างขึ้นมาจากเส้นและก็เชฟนะ ที่เป็นพื้นฐานเท่านั้นนะคะในเรื่องของการขายพวกสต็อกต่างๆ หรือ Element ต่างๆ เนี่ย มันไม่ใช่แค่เราตะบี้ตะบันทำงานด้วยความขยันเพียงอย่างเดียวนะ สิ่งสำคัญก็คือมันยังมีในเรื่องของการที่เราเนี่ยจะต้องไป research นะ หาตลาดด้วยนะ ว่าใครจะแบบใช้ผลงานชิ้นนี้แล้วเขาจะเอางานของเราเนี่ยไปสร้างสรรค์หรือไปต่อยอดงานยังไงได้บ้าง หรือในตลาดเนี่ยมีความต้องการอะไร เป็นกระบวนการของการแบบทำการตลาดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอีกเรื่องนึงนะ ถ้าสำหรับใครที่อยากทำเป็นอาชีพอะนะคะ ส่วนเนี้ยมันเป็นส่วนที่จำเป็น มาถึงไอเดียในการสร้าง passive income นะคะ ไอเดียที่สี่นะ นั่นก็คือการออกแบบ e-book นะ หรือว่าการทำ e-book ให้ความรู้อย่างเงี้ยนะคะ สามารถที่จะขายได้เนาะ อันนี้ก็เป็นเหมือน passive income อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ในการที่จะทำหนังสือหรือว่าทำ e-book ต่างๆ อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาใช้ไอเดียในการที่จะทำขึ้นมาครั้งเดียวถูกไหมแต่ว่ามันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเราได้อย่างต่อเนื่องเนาะอาจจะเป็นทักษะอะไรบางอย่าง หรือความรู้บางอย่างที่เรามีนะ บางคนคิดว่าเอ้ยฉันก็ไม่ได้แบบเป็นคนเก่งอะไรมากที่จะทำหนังสือขึ้นมาได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยากบอกอย่างหนึ่งก็คือว่าบาง skill หรือว่าบางความสามารถที่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องแบบ basic พื้นฐานเนี่ยเนาะมันก็อาจจะยังมีแบบหลายๆคนที่เขาอยากรู้หรือว่าเขาไม่ได้อยู่ในวงการเดียวกับเราเนี่ยเขาอยากจะรู้อีกมากมายนะคะ ที่เราสามารถนำความรู้ของเราเนี่ยแหละออกมาทำเป็นแบบเอ่อเวิร์กช็อปหรือว่ามาให้ความรู้ในรูปแบบของ e-book ในแบบง่ายๆได้ ซึ่ง Canva เองนะคะเขาก็จะมีฟังก์ชันนะในการที่จะทำหน้าปก e-book ต่างๆนะคะ หรือว่าออกแบบ template ต่างๆด้วยนะคะ เราสามารถที่จะใช้ในส่วนนี้ได้นะ อย่าง e-book ของคุณน้ำเองเนี่ยสามเล่มเนี่ยนะคะ รวมถึงเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะ คุณน้ำใช้ Canva ออกแบบในแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบสร้างสรรค์หน้าปกนะ ซึ่ง อีบุ๊กทั้งสามเล่มเนี่ยนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับ keyword นะ การค้นหาองค์ประกอบใน Canva ใหม่ๆนะคะ การค้นหา template นะคะ เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นไอเดียให้กับหลายๆคน สามารถที่จะใช้เป็นแนวทางในการค้นหาองค์ประกอบใหม่ๆ ในการออกแบบงานใน Canva ได้ อันนี้ก็สามารถที่จะสร้างสรรค์ออกมาเป็นผลงานต่างๆนะ เป็น อีบุ๊กที่เราสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะคะ ไอเดียสุดท้ายนะคะ อันนี้ไม่ต้องมีทักษะในเรื่องของการออกแบบอะไรเลยนะคะ เพียงแค่เราเข้าไปสมัครสิ่งที่เรียกว่า affiliate นะ affiliate ก็คือว่าถ้าอธิบายง่ายๆก็คล้ายๆกับการที่เราได้ค่านายหน้านะคะ ในการที่เราจะ ให้อาจจะให้ความรู้เนาะอย่างที่คุณน้ำทำนี่แหละทำคลิปให้ความรู้อย่างเงี้ยนะแล้วก็จะมีลิงก์ใช่ไหมในการที่จะให้คนเนี่ยมาใช้งาน Canva นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครสมัคร Canva ผ่านลิงก์ของคุณน้ำอย่างเงี้ยนะคะคุณน้ำก็จะได้ค่าขนมแบบเล็กๆน้อยๆนะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกช่องทางสร้างรายได้หนึ่งนะในรูปแบบที่เราจะเรียกว่า affiliate นะคะ ซึ่งเราสามารถที่จะเข้าไปสมัครกันได้นะคะในส่วนของ Canva Affiliate เนี่ยนะคะ ให้ทุกคน search คำว่า Canva Affiliate เลยนะ แล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ลองดูรายละเอียด หลังจากนั้นนะคะ สามารถที่จะคลิกนะคะ ลงทะเบียนในปุ่ม Join Now ได้นะ แล้วก็กรอกรายละเอียดที่จำเป็นตามขั้นตอนต่างๆ ตรงนี้เลยนะคะ แนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยดูขั้นตอนในเว็บไซต์ได้โดยตรงเลยและเมื่อเราได้รับการอนุมัติเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาสู่หน้าจอตรงนี้ได้นะคะ ที่จะมีลิงก์ในส่วนของ partner แล้วเราสามารถที่จะนำลิงก์เนี่ยนะคะ ไปวางไว้ในที่ต่างๆได้นะ เพื่อให้คนเนี่ยสามารถคลิกเข้ามาใช้งาน Canva จริงๆ มันไม่ได้มีแค่ใน Canva อย่างเดียวนะคะ อย่าง Affiliate เนี่ยนะคะ ยังมีอีกหลายๆ ซอฟต์แวร์นะ รวมถึงอย่างเช่นอ่า Shopee Lazada อย่างเงี้ยนะคะ ก็ยังมีในส่วนของ Affiliate ในการที่เราจะทำคลิปในการแก้ปัญหาหรือว่าแนะนำผลิตภัณฑ์อะไรให้กับคนเงี้ยนะคะ เราก็สามารถให้เขาคลิกลิงก์นั้นนะ แล้วก็เพื่อไปซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆ เราก็จะได้แบบค่าในส่วนของเปอร์เซ็นต์นะ ที่ทางซอฟต์แวร์หรือว่าโปรแกรมต่างๆเนี่ยนะคะ เขาจะให้เรานะ และนี่ก็คือ ห้า ไอเดียนะที่คุณน้ำคัดมาฝากกันนะคะ อยากจะบอกว่าในส่วนของงานดีไซน์เนี่ยมันมีไอเดียในการสร้างสรรค์เพื่อสร้างรายได้ไม่ว่าจะเป็น passive income หรือ active income อยู่เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองเห็นไอเดียหรือว่ามองเห็นโอกาสนั้นๆ หรือเปล่านะ อย่างที่คุณน้ำบอกไปในคลิปที่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรายได้ในแบบ active income เหมือนการปลูกถั่วงอกเนี่ยนะคะ หรือว่าการสร้างรายได้ระยะยาวเหมือนการปลูกมะม่วงพืชยืนต้นอย่างเงี้ยนะคะ อย่างรายได้ในแบบ passive income เนี่ยคุณน้ำจะบอกว่ามันก็เป็นเส้นทางที่ไม่ง่ายนะนะคะ ไม่งั้นก็คงจะมีคนที่แบบรวยหรือว่าประสบความสำเร็จทุกๆคนแล้วนะ เพียงแต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากจนเกินความสามารถไปนะ เพราะว่าคนที่ประสบความสำเร็จในกลุ่มนี้ก็ไม่น้อยเช่นเดียวกัน คุณน้ำก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆนะ ที่อยากจะนำไอเดียหรือว่านำช่องทางต่างๆ เหล่านี้นะคะ มาแนะนำให้กับหลายๆคนที่มีความตั้งใจจริงนะ ในการที่จะสร้างรายได้หรือว่าพัฒนาตัวเองให้มากยิ่งขึ้นนะคะ และแน่นอนว่ามันไม่มีหนทางใดเลยนะ ที่จะกำจัดความกลัวและความไม่รู้ของเราเนี่ยนะคะ ได้รวดเร็วไปกว่าการลงมือทำนะถ้าโอกาสดีๆนะคะในช่วงปลายปีเนี่ยคุณน้ำก็เลยคิดว่าอาจจะจัดเป็นกลุ่มสำหรับคนที่อยากสร้างรายได้นะด้วยแบบ Canva หรือว่าด้วยงานดีไซน์นะในแบบที่คุณไม่ต้องมีทักษะในเรื่องของการออกแบบที่แบบเก่งมากอย่าง graphic designer เลยนะคะ คุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นในการหารายได้ได้นะ อันนี้ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวติดตามที่ ไลน์ แอด ดีไซน์มี และขอบคุณทุกๆการติดตามนะ หวังว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะ หรือว่าเป็นแนวทางให้กับหลายๆคนที่กำลังมองหารายได้เสริมนะคะน้ำก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆความพยายามเลยนะคะ แล้วดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะ มาเปลี่ยนไอเดียเป็นดีไซน์และเพิ่มมูลค่าแบรนด์ได้ด้วยงานออกแบบกันกับ ดีไซน์มีค่ะ